นี่เลย ธรรมชาติ จากต้นไม้ที่แบบแห้งๆอ่ะ ต้นไม้ที่แบบแห้งๆแห้งๆเลยอ่ะ ช่วงหน้าหนาวเนาะ เริ่มผลิใบออกมาแล้ว มีใบออกมาแล้วนะ ต้นสนก็เริ่มเขียว ก็จะเหลือแต่หญ้า หญ้ายังบ่ไอ้นี่ อันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง มาดักกินปลาใช่ไหม หืม มาดักกินปลาใช่ไหม น่ะ ธรรมชาติของเขาเนาะ ต้นกุหลาบด้วยกัน เนี่ย ต้นกุหลาบแห้งๆ รอแป๊บนึงนะ เริ่มออกใบแล้วนะ เริ่มออกใบแล้ว ตอนนี้มีแต่กิ่งแต่ก้านเนาะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวอ่ะ เพราะฤดูใบไม้ผลิ พอแต่มันผลิใบ เอ้ย พอแต่มันร่วง ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็จะเข้าหน้าหนาว ทุกอย่างก็จะแห้ง เป็นแบบเนี้ย แห้งกรอบเลยนะ แห้งไปหมดเลยนะ <laughs> แห้งอีหลีอีหลอเด้ <laughs> แห้งคักแห้งแน่ แห้งอีหลีอีหลอ แต่ละฤดูกาลเขาก็จะ เขาก็จะปรับเปลี่ยนหรือว่าเขาจะ จั่งใดล่ะ มันเป็นวงจรชีวิตของเขาเนาะ มันบ่ตายนะ ต้นเนี่ย ต้นเขียวๆเนี่ย ตอน ตอนหน้าหนาวนี่แบบ ถ้าแม่นบ้านเราก็เอาทิ้งนั่นแหละ <laughs> บักทิ้งเลย ฮอด ฮอดหน้าหนาว ฮอดหน้าหนาวเขาก็จะแห้งแห้งแบบ <laughs> แห้งคักแห้งแน่เลยแหละ พอแต่เข้าหน้าหนาว เอ้ย พอแต่เข้าไอ้ใกล้ฮอดซัมเมอร์นี่เขาก็จะเริ่มผลิใบ อันไหนมีใบก็ผลิใบ อันไหนมีดอกก็ผลิดอก <laughs> อันไหนกินก็กิน กินเข้าไป กินไปทั่วเลย ลืมตัวหรือเปล่า ฮะ ลืมตัวหรือเปล่าตัวเอง ไม่ใช่กระต่ายนะ มากินหญ้า กินต้นไม้ได้ไงเนี่ย หืม กินไปทั่วทีปทั่วแดนเลยอะ ต้นสนก็เขียว เขียวขจีเลย เริ่มเขียวจัดเนาะ ต้น ต้น ต้นสน ตอนหน้าหนาวก็แห้งคือกัน แห้งลักษณะแห้งก็คือแห้งแบบเนี่ย แห้งแบบนี้เลยเนี่ย แบบต้นหญ้าแบบนี้เลยอะ พอแต่ฮอดฤดูกาลเขาเปลี่ยนไปเขาก็เริ่ม เปลี่ยนแปลง ธรรมชาติเป็นอิหยังที่แบบ มันน่าอัศจรรย์ใจอีหลี <laughs> อีหลีเลย อีหลีเลยน่ะ <laughs> อีหลีอีหลอเลยแหละ มาไหม คุณโอสตีน หืม คุณจะมากินหญ้าไม่ได้นะ แล้วคุณก็ไปอ้วกใส่ในบ้าน <laughs> กินไปทั่วทีปทั่วแดน กินแบบ จั่งใดล่ะ กินคือจั่งบ่เคย บ่เคยได้กินอาหารที่เราให้อะ <laughs> แล้วเวลาอัวออกมาน่ะมีแต่มีแต่หญ้า พามาชมต้นไม้ ต้นไม้เมืองหนาว พอแต่เปลี่ยนฤดูกาลเข้าซัมเมอร์แล้วก็เริ่มผลิใบผลิดอก เนี่ย พวกที่ นี่แหละวิวหม้องเก่านี่แหละ สถานที่ถ่ายทำเหมือนเดิม <laughs> ช่วงที่มีแต่หิมะก็อยู่แถวนี่แหละ แถวบ่อปลานี่แหละ ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ต้นไม้ก็เริ่มออก ออกใบ ต้น ต้นนี่ที่เขา ต้นสีม่วงๆอ่ะ ที่ดอกสวยๆอ่ะ เขาเอิ้นต้นอิหยังนะ ดอกอิหยังก่อนล่ะ จำชื่อบ่ได้ เป็นต้นไม้ที่แบบแสดงถึงฤดูกาลของหน้าร้อนแบบเป็นทางการ ต้นไม้พวกนี้จะออกดอก มีสีขาว มีสีม่วง มีม่วงเข้ม ประมาณนี้เลยอ่ะ แต่อันนี้ส้มแป๊ด <laughs> ใช่ไหม ไอ้เต้าส้ม ออสติน ฮัลโหล นี่เจ้าของช่องเองนะฮะ เจ้า เจ้าของช่อง บ้านพูดไม่ค่อยเก่ง